ถูกต้องไหมอ่าฉะนั้นเดี๋ยวรอกันสักครู่เดียวรอความพร้อมของน้องๆสักครู่เดียวเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมกีฬาของเราอย่างจริงจังอ่า
ฝั่งนี้ก่อน
เอาพี่ใหญ่ก่อนพี่ใหญ่สลับมาก่อนแนะนำสลับ
แนะนำสลับแนะนำอ๋อทีละฝั่งโอ้ยคนมีกองสูงเข้าไหมครับคุณเนี้
โอเค
อ่าขอซาวเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
ย น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
มึงไปเทกอง
ห้าหกอะไรมันต้องเข้ายังไงนะพี่เด็กสัน
ถูกแล้วมันน้องชื่ออะไรถูกแล้วไม่หรอ
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้อง
น้องชื่ออะไร
สองรอบสองรอบพี่
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่ออะไร
อ่ะ
น้องชื่อ
ต้าอู่ครับ
น้องชื่อ
ต้าอู่ครับ น้องชื่อต้าอู่ท่าของอู่อย่างนี้อย่างนี้ท่าของอู่อย่างนี้โอเคไหมพี่
อ่ะ เออ อ๋อ
เอาใหม่นะ
เมื่อกี้ซ้อมเหรอ
เมื่อกี้ซ้อม
อ๋อ
ซ้อมพี่
ซ้อม แค่ซ้อมเลยคือไม่ได้จริงจังแต่ซ้อม
อ๋อเออ
ออฟโรดถามมา
มา
อ่ะ
ห้าสี่สามน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
ต้าอู่ครับ พี่ไม่ต้องหยุด
คุณพี่จ๋าคุณพี่เอากองออกมาให้น้องตีคุณพี่น้องทำได้เต้าทำได้เฮ้ยเธอเรื่องจริงนะเขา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 จะเอากองออกมาให้เธอตีจริงๆเธอทำได้ไหมแล้วเธอแนะนำตัวไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวผมเต้นเองร้องเองแล้วก็แนะนำตัวเอง ทำได้
เอออ่ะมามามา
อ่ะ ไม่วันนี้ไม่เสร็จแล้วเนี่ย
เอาเป็นสไตล์รวมได้ไหมอาจจะ
เป็นรวม
ได้
ตีกลองจังหวะผิดบ้างไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้สนุกสนุกตลกตลก
เอาเป็นสไตล์รวมขออีกทีขออีกทีขออีกทีมา
มาห้าสี่สามสองน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
ต้าอู่ครับ
น้องชื่อ
ต้าอู่ครับ
ชอบทำท่า
ใช่ใช่
เออชอบทำท่า นี้ อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ เออน้องชื่ออะไรอ้าวน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
มิกครับ
น้องชื่อ
มิกครับ
น้องชื่อมิกท่าของมิกอย่างนี้อย่างนี้ท่าของมิกอย่างนี้อย่างนี้
น้อง ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไรอ้าวน้องชื่ออะไรอ้าวน้องชื่อ
น้องชื่ออะไร
ชื่อออฟโรด
น้อง
น้องชื่อ
ออฟโรด
น้องชื่อออฟโรดถ้าออฟโรดอย่างนี้อย่างนี้ถ้าออฟโรดอย่างนี้อย่างนี้ถ้าออฟโรดอย่างนี้
อ่า
เออเออน้องชื่ออะไร
เออเออ อ้าวน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ บิ๊กเอ็ม น้องชื่อ
น้องชื่อ
บิ๊กเอ็ม
น้องชื่อบิ๊กเอ็มถ้าบิ๊กเอ็มอย่างนี้อย่างนี้ถ้าบิ๊กเอ็มอย่างนี้อย่างนี้ไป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 
อ่า ไป ไป
ไป
ไปไหนไปไหนอะไปไหน
ไปไปไป
ไปไหน อ่าเป็นการแนะนำตัวเห็นไหมบอกแล้วว่ากีฬาสีเราอย่ามาจริงจัง
โอ้ยโอเค ผมว่าเรา เราพักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับเหนื่อยมาก ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
พรีเซนเตอร์เหนื่อยแล้วอ่ะยังไม่เริ่มทำอะไรเลยอ่ะ
ดีนะ
อะไร
ผมดื่มน้ำหมักคอมบูชามา
Energy มาเต็มอยู่แล้ว
Energy มาเต็มเลย ส่วนถ้าอยากมี Energy ล้นๆ ต้องดื่มอะไรคะ
กาแฟดีเซเว่นครับผม
ดีเซเว่น
หรือถ้าวันนี้เป็นวันผ่อนคลาย ฉันอยากจะสดชื่นสดใสเปิดกระป๋องปึ้งออกมาแล้วหอมกลิ่นชาต้องดื่มอะไรนะคะ
ชาไทยดีเซเว่นครับ
ว้าว
เราเจียวกง
เออ เออ มาละศิลาศิลาศิลาลอยมาแล้ว
คือ ถือแบบให้รู้ว่าดีเซเว่น
เออนี่ล่ะ
ถือแบบ นี่นะตัวดื่มอันนี้
เออ ถูกต้องอุ้ยตายพอพูดถึงก็จะมาเลย
เฮ้ยของจริงมาเลย
นี่ stage เร็วเกินนะฮะ นี่ไงปัง
แล้วคือฝาไม่ได้อยู่ตรงเลยนะแต่ถือตรง
นี่เห็นไหมฝั่งนี้เราถือยังไงนะคะ เราดื่มยังไงนะคะ
อะไรนะครับ
เราดื่มยังไงนะคะ
ปกติเลยครับแล้วก็ดื่มไปธรรมดาครับ
เอาล่ะ จังหวะนี้ล่ะ ลูกค้ามองแล้วชนหนึ่งปัง เอาล่ะ เอาล่ะ แล้วชากับกาแฟจะชนกันได้หรือเปล่า เอาล่ะ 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 แล้วเดี๋ยวก็งอน เดี๋ยวก็งอนอีก เดี๋ยวก็งอนอีก
ไม่งอนไม่งอน
แกงอนแกเสียงดัง
ไม่มันกินมันกินเสร็จแล้วมันแสบคอ
แกเสียงดัง
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ไม่งอนไม่งอนไม่งอน
ไม่เราเป็นมิตรกันตอนนี้
ไม่งอนพี่จะทำอะไรก็ทำมันไปเถอะ
เออ
พี่ทำอะไรพี่ทำ
เออเออเห็นไหมล่ะ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมีเรื่องไปงอนในรายการอีก
โอ้
งอนไปงอนแกงอนหน่อย
ย วันนี้ยังไม่ได้ไปเลย
แกงอนหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อุ้ยงอนแล้วแกงอนหน่อย
อันนี้มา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 
เออ
ไม่เราต้องบอกอย่างนี้ว่า
อะไรอะไร
เราเป็นมิตรกันแค่ตอนนี้
ทีมละห้าลูกเท่านั้น
กระทิบกระทิบ
อ่ะทีมละสิบทีมละสิบคนดี อ่า
มี warm ไหมครับคนละห้าลูก
อยากลองไหม
อยากวอร์มไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
เนี่ย
แกเน้นจอย
warm
ไม่ต้องวอร์ม
แกเน้นจอยแกเน้นจอย
ไม่ warm ถึงสนุกไม่ warm ถึงสนุก
เออ ไม่ warm ถึง
เออไม่ warm ไม่ warm
โหระดับ
แกเน้น
ดีกว่า
พี่มิกแล้ว
จอย
ไม่จำเป็นครับการ warm ไม่จำเป็น
แต่
เดี๋ยวผมเตะแบบพี่เท่งเลย
อะไรฮะ
ตอนกระจกกระจก
แต่ยังไง นี่ แกแกเอางี้ได้ไหมตอนตอนทุกคนเตะไม่เป็นห่วงเลยเป็นห่วงตอนต้าอู่เตะคนเดียวเดี๋ยวให้คุณลูกค้าหลบก่อนได้ไหม
ด้านหลังระวังด้วยนะครับ
กลัวมากต้าอู่
สู้ๆนะ ไม่ทักแล้วนะ ไม่ทักแล้ว
ไป เป็นยังไงเป็นยังไงเริ่มกลัวหรือยังครับ
สีแดงได้ไปหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวดูพี่ผม
และและและทีมสีฟ้าส่งใครมาเนี่ยฮะ
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่อู๋ครับ มันไม่เห็นต้องวางแผนอะไรเยอะขนาดนั้น
เออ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 ปัง
เมื่อกี้สองเมื่อกี้สองอันนี้เอาเลยเหรอ
แกมันผิดที่แกเดินแบบนี้ถ้าแกเดินตรงเมื่อกี้แก
เป็นนักบอลจริงไหมเนี่ย
ฮะ
เตะเข้าเลย
เป็นนักบอลจริงไหมเนี่ย
เอาเลยอย่างนี้ไง อ่าเอาดีๆเอาดีๆมาเอาดีๆ
แก
เอาผมใช่ไหม
มา
อันนี้สีแดงให้ไม่ให้ซ้อมถือว่าไม่เข้านะลูกเมื่อกี้นะ
อ๋อนับแล้วใช่ไหม
สีแดงนับแล้วนับแล้วเห็นไหมล่ะ
อ่าโอเค ไม่น่าเล่นเลย
โอเคครับ
เออแกมีอะไรจะบอกทีมงานที่นั่งข้างหลังก่อนไหม
ไม่ต้องกลัว
โอเคมาถ้าพร้อมแล้ว ไปไกลเลย
เฮ้ย
ไปไกลเลย
เมเบลีนเมเบลีน
คือดูจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูง่ายนะแต่มันต้องคนที่เก่งเท่านั้น
เอออ่ะอ่ะ พี่มิกพร้อมไหม
เอาครับ
พร้อมแล้วไป้าย อ่า พอกันเลย
ไปคนละทางเลย
มันยากนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
มันยากตรงคุณหันหลังเนี่ย แต่กระจก
เปลี่ยนกระจกมีกระจกใหม่
เอากระจกไม่ดี
ใช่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 
แล้วฮะ อะไรกระจกหรือเปล่า
กระจกไม่ดี คุณพี่มีกระจกบานใหญ่อ่านี่ไงมาล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
โหพี่ นี่ต้องโกงขนาดนี้เหรอ
โอ้โห
คะแนนก็ไม่ทันอยู่แล้ว
ลูกลูกเดียวลูกลูกเดียว
เออ มา อ่า
เอาดีๆนะ
เพราะว่าแกไม่มองกระจก
เอาดีๆนะเราติ
ก็เมื่อกี้อยู่ไม่มองกระจกไง เดี๋ยวพี่มองกระจกให้ดู
เออ
อ่ะ
เออ แกเป็นบิ๊กเอ็มก่อนเอ
ครับผม
นี่ก่อนนี่ก่อน
อ แกบิ๊กเอ็มก็ต้องเล่นกับเขาด้วยเหรอ
นี่เตะธรรมดายังจะไม่เข้าเลยนะ
ใช่เรามองกระจก
ได้ได้คุณทำได้
โอเค ผมหาบอลไม่เจอ
ห้าแหละครับ
นี่ไงเห็นไหมขอตั้ง ห้า สี่ สามสอง
วิ่ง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 
หนึ่ง หมดเวลา ครับ โอเค ขอบพระคุณนะขอบพระคุณคุณพี่ผู้โชคดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ ในเมื่อเสมอกัน เล่นอีกรอบได้ไหม และสีแดงได้ไปเจ็ดคะแนน นะ
เมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอเคอ่ะผ่านเกมแรกไปแล้วนะคะ ขออนุญาตสรุปคะแนนทีมสีฟ้ามีทั้งหมดสิบเก่งมาก
ครับ
เก่งมาก ไม่เป็นไร
สูสี
สูสี
ยังโหยังตีตื้นได้
เพราะเรายังเหลืออีกหลายเกมเลย
ใช่ คิดไว้แล้ว
นะคะ อ่าเรามาเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทำการจับผู้โชคดีทีมละหกคนจ้ะ
ครับ โอ้
เออ
คนละสามไหม
รอบนี้หกคนเลย
หกคนเลย ทีมนี้เกมนี้บอกเลยว่าเราต้องใช้ความสามัคคี
ใช่ไหม
สามัคคีคือพลัง
เฮ้ย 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 อีกนิดเดียวพี่พี่มิกเมื่อกี้จะเท่แล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะคะยังแกต้าอู่ก็ทำได้แกแล้วเขาไม่ขยับโอ้ยเขาเก่งเกินอ่ะ
อีกหนึ่งคนนะฮะ หมายเลขยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
แกเขาเก่งเกิน ยี่สิบสามค่ะ เชิญได้เลยสิบหกเป็นยี่สิบเอ็ดเลย แต่แกทำได้ เราเชื่อมั่นในตัวตัวเธอ
ได้
ห้ามห้ามปล่อยมือต้าอู่นะคะ ห้ามปล่อยมือออฟโรดนะคะอ่าจะเป็นลมแล้วใช่ไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการ
สีฟ้า
เออ
เอากลับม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 า
ห้ามปล่อยมือนะห้ามปล่อยมือนะส่งกลับส่งกลับ แก ดูจะถึงแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรเมื่อกี้เออ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ช่วยช่วยแปลด้วยฮะ
อ่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขออนุญาตขอบพระคุณคุณพี่ทั้งหกท่านของสองทีมด้วย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคน
แก
ความกีฬาของท่านี้
แก ไม่รอ
<laughs>
ชนะสิทธิ์ชนะสิทธิ์
ไม่
แปดสิบเหรอ
แล้วเหรอโอเค อ่ะอีกหนึ่งหมายเลข พี่มิกได้เลขอะไรเมื่อกี้
อ่ะสี่สิบหกครับ
อันนี้เรียกมายัง
สี่สิบหกเชิญ
อีกอีกอีกคนนึงครับ
ครบไหมสีแดงครบไหมฮะ
เหลืออีกคนนึงครับ
อีกหนึ่งท่าน
ใครใคร
หมายเลขสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าค่ะเชิญเลยและสีฟ้า
สี่สิบห้าครับสี่สิบห้า
ครับ
ยังไงยังไง
สีสีฟ้านะครับ หมายเลขสิบสี่ครับ
สิบสี่จ้าหมายเลขสิบสี่เชิญเลยค่ะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองนะจ๊ะ
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดจ้ะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่จ้ะ
สิบครับ
สิบจ้า
อ่า ครบแล้วหกคน
ครบไหมครบไหม
จริง
พร้อมนะครับ ต้าอู่เต้นไม่หยุดเลย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจออฟโรดโอเคไปออฟโรดและต้าอู่เชิญ
อะไรครับ
แกเหนื่อยอ่ะแกเราแค่ทำมืออย่างนี้ทำไม
ขาเข้าก่อนได้ ก็ทำอย่างทำได้ครับทำได้
ได้ได้ได้
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
เมื่อกี้ผมลงไปลึกมาก
เริ่มเลย
ไปสู้ๆ
เอาละเอาละโอ้ยโอ้ยเอาเอาแกเพิ่งชนะเขาเกมเดียวเองเพิ่งชนะเขาเกมเดียวเองสี่สิบสองจ้ามาเลย
โอเคมาเลยครับ
สี่สิบสองครับ
ตบมือเยี่ยมมากและเกมนี้เกมนี้ทุกคนสีฟ้าเขาทำการซ้อมกันอยู่
อ่า
ซ้อมได้ด้วยเห
คุณมิก
อ่าโอเค
รอฮะ
เออ
อ่า
ซ้อมไม่ได้แต่ว่าแอบซ้อมอย่าบอกอย่าบอก
ไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเราต่อให้เขาซ้อมไปเลยเราไม่ต้อง
เออ
อ่าฮะไม่ได้ซ้อมพี่เมื่อกี้
ซ้อมหรอก
พี่บิ๊กไปหัวไหมฮะ
ผมสอนเขาใช้ตะเกียบครับ
อะไรนะฮะ
ไปหัวจิ้มไหมฮะหัวจุ่มหัวจุ่ม
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ใช่
คุณมิกจะอยู่หัวแถวออฟโรดอยู่ตรงไหนออฟโรดอยู่ตรงไหนลูก
โอเคครับ
เดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางเองครับ
อยู่ตรงกลางได้เลยและเต้าอยู่ตรงไหนลูกเต้าแอบส่งใส่กางเกงหรือเปล่า
ได้
เต้าแอบส่งใส่กางเก
ได้ เอ้า
ง
ผมไม่มีไม้เหรอ
อ่า
ลองนะ
แกออฟโรดยังซ้อมอยู่เลยออฟโรด
นี่
มามามา
เอา
นี่แหละ
โอเค
เฮ้ยหมดหมดเวลาซ้อมนะครับมาเร็วเริ่มกันดีกว่าพี่
ทุกคน
ได้ต้องมาทางนี้แล้วเอาลง
ทุกคนทุกคน
พี่มิกพี่มิกมาเร็ว
ภายในสองนาทีนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สามารถสลับตำแหน่งที่ยืนได้ถ้ารู้สึกว่าคีบง่ายสุดคุณเอา
เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลยพี่เริ่มเลย
พี่ผู้โชคดีมาคีบขึ้นต้นได้เลย
ไปได้ครับ
พี่โซ
สามารถสลับตำแหน่งกันได้อะไรคนนี้
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
คนนี้เอาอะไรใส่กระเป๋าไว้หรือเปล่าโอเคน่ารักมากมามามาพร้อมไหมคะสีแดง
ไม่มี
ใช่ไหมใช่ไหม
สีแดงประจำที่นะสีแดงประจำที่นะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
โอเค
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนขอเสียงสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
ให้ไหล
สีฟ้าสู้ไม่สู้
ให้ไหลแบบอย่างเงี้ยฮะ
สู้ไม่สู้
อ่าง่ายกว่า
เออ
แก
เออแล้วก็
แกไม่คุยกันเลยคนหนึ่งซ้อมมีคนหนึ่งขอเสียงเชียร์แกน่ารักเกินสีแดงสู้ไม่สู้ สู้ครับ เออเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวก่อน คนที่สองฉันได้เกียรติไม่เป็น
ฝั่งนั้นพร้อมไหมฮะ
เอารถเดี๋ยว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 พี่พี่ซอพี่ซอพี่ซอแป๊บนึง
มา อะไรอะไรอะไร
เพิ่งรู้อะไรบางอย่าง
อะไร
จะได้เก็บไม่เป็นใช่ไหม ไม่ต้องไปบอก ให้น้องไปอยู่คนท้ายสุดแล้วน้องสนใจได้ทำแบบนี้ไปส่งได้
อ่า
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 เฮ้ยเฮ้ยได้ผมว่าทำได้
คีบตะเกียบไม่เป็นใช่ไหมคะ
ได้บ้าเลย อีไม่ขึ้นเลยตื่นเต้น
อ่ะ
เอาแล้วเกิดเรื่องแล้วค่ะทีมสีแดง
มากเลยเกมเนี้ย
เขาต่อให้มีคนคีบตะเกียบไม่เป็นหนึ่งคน
ครับ
เอาแล้วสีแดงสู้ๆนะจ๊ะ
อย่าว่าแต่ฝั่งนั้นเลยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
สีเราก็ไม่เป็น โอเค อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคครับครับได้ได้
เธอสีฟ้าตกลงไม่เสร็จสักที ตลกมากสีฟ้าหนูลูก
สีฟ้ายังไงครับสีฟ้
สี
สี
า
ฟ้าพร้อมนะครับ
ฟ้าหนูลูกพร้อมไหมคะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ช้าๆครับช้าๆครับ
ใจเย็น
ทีมโน้นพร้อมไหมสีแดงพร้อมไหมสีฟ้าพร้อมไหม
พร้อมมากครับ อย่าเพิ่งคีบครับคุณอย่าเพิ่งคีบครับผม
เดี๋ยวซ้อม
โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปเลย ไม่ได้
สู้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  เออเอาแล้ว แก อ่า บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มลูกบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มสู้เหรอลูก บิ๊กเอ็ม พี่มิกสู้เขา
พี่มิกสู้สู้
ครับ
ผมกำลังพยายามอยู่
ไปไปแล้ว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 
แก แก หมดเวลา ปีนทำไมแกปีนทำไมโอเคเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเรา
เอาปีนหน้า
เธออยากรู้คะแนนก่อนประกาศไหม อยากรู้คะแนนก่อนประกาศไหม
อยากรู้ครับอยากรู้คะแนนนะ
อยากรู้ครับทีมที่ชนะเนี่ยนะคะได้ไป สี่สิบเอ็ด คะแนน
โอ้โห จากการบวกแล้ว ทีมผู้คุมพวกเราแน่นอน
ว่า
มั่นใจไปก่อนมั่นใจไปก่อน
ส่วน เออมั่นใจไปก่อน
ขอเสียงสีฟ้าหน่อยแล้ว
เออ
ขอเสียงสีแดงหน่อยเร็ว
อ่า ดังมากดังมาก
โอ้ โอ้
นี่พี่ยังมั่นใจอีกเหรอ
ขอเสียง ขอเสียงสีฟ้าหน่อยแล้ว
เฮ้ย
ทีมผู้ชนะ สี่สิบเอ็ด คะแนนใช่ไหม ทีมผู้แพ้ได้ไป สามสิบเก้า คะแนน
โอ้โหเฉียดมากๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย
จากการหยิบลูกปิงปองคนอื่นใส่ตะกร้าตัวเอง
นิดเดียวมาก อ๋อ ไม่มี
ไม่จริง
อ๋อไม่
ไม่จริง
ใช่เปล่าเมื่อกี้
ไม่มี
ไม่จริง
ยังเห็นกันมองอยู่เลยนะ
อ่ะ
อ๋อโอเค
พร้อมไหม
ผมเชื่อก็ได้
เราขออนุญาตประกาศนะคะ ทีมที่ชนะในวันนี้คือ ไปไหน ไปยืน และทีมที่ชนะคือทีมสีแดง
ประกาศไปแล้วเหรอ
ฮะ
ประกาศไปแล้วเหรอ
ประกาศไปแล้ว
อ๋อ
เออ ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
สีแดง
สีแดงเหรอ
สีแดง
สีแดง
เย้
เย้ อ่ะ
เอ้ยพวกเรา
เก่งมาก
ผมไม่เป็นไรพวกเรา
แก แกกลับมารับถ้วยก่อน
ประเทศไทยครับประเทศไทยผมทำ
ทีมรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งก็คือทีมสีฟ้า รับมอบถ้วยรางวัลนะคะจาก ดี เซเว่น เลย ส่วนออฟโรดเป็นเหรียญเหรียญเงินหนักเท่าไหร่
หนักห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
<laughs> ดูดิ เชือกยังเป็นสีฟ้าเลย
อ่ะ
เออเออเออ
คิดมาแล้วจ้า คือเรานั่งคุยกันแล้วว่า เอ้ย เหรียญเงินมันสวยเนาะเวลาอยู่สีฟ้า
ใช่
คือมันแต่งตัวได้ไงห้อยแบบ
มันมันเป็นแฟชั่นอ่ะ
ใช่ไหม
สวย ว่ะสวยว่ะน่าสวยน่าสวยนะ
จริง เออ
อ่ะโอเคคุณชนะ
อ่าแต่ไม่หยุดขิงเลย เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่นกันใหม่ ชอบสีเงิน โอเค สีฟ้าบอกฉันสีเงิน ได้เลย ครั้งหน้ามาเล่นกันใหม่นะคุณพี่ เรามาร่วมสนุกกันอีกนะคะ โอเค สีแดงจ๋ายินดีด้วยนะจ๊ะ เก่งมาก สีแดงเก่งมาก รวมถึงหัวหน้าทีมของเราด้วยกัปตันทีมของเราก็เก่งมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณ ดี เซเว่น มากๆเลยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะงานง่ายรอบหน้า
เก่งมากออฟโรดเก่งมากวันนี้
นะคะสไตล์ใหม่สไตล์ใหม่
ออฟโรดเก่งมาก วันนี้น่ารักมาก
อ่ายินดีด้วยวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะร่วมกันแล้วกันเนาะสำหรับ ดี เซเว่น ของเรานะคะ ในช่วงตอนเย็นนะคะก็สามารถลงไปดูจอ แอล อี ดี ด้านล่างของ Union Hall ได้เลย ก็จะเป็นรูปของมิกและบิ๊กเอ็มจากทีมสีฟ้าถ่ายกับทีมผู้ชนะ กล้องไหนนะคะกล้องไหนวิดีโอวิดีโอกล้องไหนนะ เป็น challenge พูดห้ามหยุด โอเค สองวันสองคืน อุ๊ย หรือเราจะมีทริปต่างจังหวัดกันดีคุณพี่ ว้ายทาง ดี เซเว่น ได้ยินแล้วค่ะ ถ้าไปต่างจังหวัดไปไหมคะ ว้ายตายแล้วตื่นเต้นมากๆเลย ดี เซเว่น แจ้งทราบแล้วคุณบีเนาะ